สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับเจ้า Hino Euro ห้า นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะพามาชมเจ้าหัวลากโฉมใหม่ Euro ห้า จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย ภายนอกนะคะ หัวเก๋งออกแบบตามหลักพลศาสตร์อากาศค่ะ โดยจะมีความโค้งมนมากกว่า แต่ว่าต้านอากาศได้น้อยกว่านะคะ และสามารถลดภาระของรถบรรทุกขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมวกลู่ลมและกันชนใหม่แบบ TRD ลดแรงต้านอากาศที่ตัวถังและล้อ และยังช่วยให้รถประหยัดน้ำมันไปได้ถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระจังหน้าออกแบบใหม่ช่องอากาศขนาดใหญ่ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดี ช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ และยังมีกระจังหน้าแบบโครเมียม ดูดีล้ำสมัยได้มาตรฐานโรงงาน Hino ค่ะ กระจกมองข้างและกระจกมองหลังมีทั้งหมด หก บาน ได้แก่ กระจกมองหลังซ้ายขวา กระจกมองกันชน กระจกมองประตูข้าง ซ้ายขวา กระจกมองใต้ประตูแบบ อี ซี ออกแบบใหม่ได้มาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ สี่สิบหก ค่ะ เพื่อให้ผู้ขับขี่นะคะ มีมุมมองที่ชัดเจน ลดจุดบอด และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองค่ะ ท่ออากาศเข้า ปรับปรุงอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และความสะดวกในการติดตั้งตัวถัง รับอากาศเข้าจากทางด้านข้าง ขยายช่องรับอากาศ ลดความต้านทานการดูดอากาศค่ะ ภายนอกเจ้า Euro ห้า ของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะคะ จะมีอะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงรอติดตามกันได้ที่ Hino Mitsui Bussan ของเรานะคะ